ครับทีนี้พิกัดของบ่อนกันสักนิดหนึ่งครับอย่างที่เมื่อวานเรานำเสนอนะครับทำออกมาเป็นกราฟิกคือเห็นพิกัดชัดเจนแล้วว่าอยู่ริมถนนจิตรพันธ์ข้างบขส.เก่าเนี่ยฮะ คือตำแหน่งนี้เนี่ยชาวบ้านในพื้นที่พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเขารู้กันมานมนานแล้วเปิดเนี่ยอันนี้ตามรายงานข่าวคือยี่สิบสี่ชั่วโมงนะฮะคุณผู้ชมคือเล่นกันได้ตลอดเวลามีอาหารบริการแล้วต่อวันเนี่ยหลักร้อยคนที่มาร่วมในการเล่นการพนันที่นี่และส่วนใหญ่เป็นชาวบ้านจากมาบตาพุธอันนี้คือสิ่งที่ชาวบ้านเนี่ยเขาบอก เมื่อวานนี้ครับ พันตำรวจเอกพรัชต์ศรุตวัชรธนโยธินผู้กำกับโรงพักเมืองระยองนำกำลังเข้าไปตรวจสอบเปิดเข้าไปในโกดังแห่งนี้โล่งโจ้ง ไม่มีอะไรเลยครับคุณผู้ชมฮะ เป็นโกดังเปล่าๆที่ติดแอร์ขนาดสองตันจำนวนสองตัว มีห้องเล็กๆนะฮะกั้นกระจกอยู่หนึ่งห้องด้านหลังมีอีกสองห้อง แล้วก็เป็นแผ่นลวดลายที่ติดอยู่ตามกำแพง ไม่มีอะไรเลยแล้วสะอาดเอี่ยมเลยครับ อย่างกับเพิ่งทำความสะอาดมา อ่ะฟังเสียงผู้กำกับครับ
แล้วก็ได้มาตรวจสอบตามที่เป็นข่าวทางสื่อมวลชนนะครับ ผมก็ได้นำมาตรวจสอบแล้วนะครับก็ปรากฏว่าเอ่อไม่ไม่มีการ เล่นการพนันนะครับ ผมที่ในสถานที่แห่งนี้นะครับ ลักษณะคล้ายๆนะครับ มันก็คงเป็น ที่เก็บของอะไรประมาณอย่างนี้ฮะโกดังเก็บของนะครับคงจะไม่ไม่ได้มีการ เล่นการพนันอะไรกันตามที่เป็นข่าวครับผม
ในขณะที่เมื่อวานนี้ที่สำนักงานกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองเขาก็ประชุมด่วนกันเรื่องนี้นะครับ ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดระยองครับก็ออกมาเปิดเผยว่า มันน่าจะเป็นลักษณะแอบลักลอบมาเล่น ไม่ใช่เปิดเป็นบ่อนแบบติดตั้งตึงตาอยู่ในพื้นที่ตลอดเวลาบ่อนวิ่งลักลอบเล่น
ไม่มี มีไม่ได้โอ้มีมีได้ที่ไหนล่ะบ่อน
ผู้การยืนยันว่าในระยองไม่มีบ่อนแน่นอน
ไม่มีครับ
ครับ
แล้วที่เขาบอกเขาติดเชื้อมาจากบ่อนนั้นก็ไม่
เขาบอกเวลาเขาสอบสวนโรคในการสื่อสารสื่อสารที่ว่าคนนี้เขาก็รู้ว่าเนี่ยชอบชอบเล่นอันนี้ไอการที่เขาไปแอบลักลอบเล่นอะไรกันอย่างนี้บางทีบางครั้งเขาก็อาจจะความหมายอาจจะไปอย่างนั้นอะไรเงี้ยชาวบ้านนะบางทีเขาเวลาเขาเขาจับกลุ่มกันทีบางครั้งมันก็แอบเล่นกันบ้างอะไรเงี้ยน่าจะเป็นลักษณะอย่างนั้นเดี๋ยวผมจะต้องเอาเรื่องนี้ให้ผู้ว่าเข้าใจผู้มันไม่ได้เป็นอย่างนั้นผู้ว่าไปเหมารวมนี้ไม่ได้เข้าใจไหมฮะเพราะมันไม่ใช่ไงเพราะนั้นคนที่ติดไอ้สามสิบไอ้แค่หนึ่งบวกหนึ่งบวกหกมันแค่เจ็ดคนอย่างที่พวกชอบเล่นพวกนี้แล้วเราเราเรื่องนี้เราเราเราเข้มงวดอยู่แล้วไม่ใบเรื่องนี้
คือสรุปว่าระยองไม่มี
ไม่มีครับ
ไม่มีบ่อน
โอ้ สรุปว่าระยองไม่มีบ่อน
คือท่านผู้บังคับการท่านก็ปฏิเสธนะคะยืนยันว่าไม่มีบ่อนในพื้นที่แต่ถ้าย้อนไปฟังท่านผู้ว่าท่านรัฐมนตรีช่วยสาธิตรวมไปถึงประชาชนคนทั่วไปนี่ก็คือ ก็ต่อว่าต่อขานท่านผู้การนั่นแหละค่ะจนกระทั่งล่าสุดเห็นว่าผบตรเนี่ยท่านสั่งสอบด่วนเลยนะคะต้องเอาให้ชัดภายในสามวันเนี่ยค่ะว่าตกลงมันยังไงคือท่านรัฐมนตรีช่วยเนี่ยคุณสาธิตบอกเลยคนที่ปล่อยปละละเลยให้มีบ่อนการพนันเนี่ย เป็นการกระทำที่ผิดกฎหมายต้องมีความสำนึกต่อความเสียหายที่เกิดขึ้นและต้องไม่สนับสนุนคนพวกนี้คือจะใช้ยาแรงเลย
และทางผู้บังคับการกลับบอกว่าไม่มีบ่อน แต่ชาวบ้านบอกอยู่มาเนี่ยนานมากแล้วนะบ่อนแห่งนี้
อืม
ทีนี้โลกออนไลน์เนี่ยโอ้โหถ้าพูดถึงความช่างสังเกตก็ต้องยกให้ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
เขาก็ดูจากภาพที่มีการแถลงข่าวเหล่านี้แหละครับที่โกดังแห่งนี้นี่เขาก็วงให้ดูเลยนี่ไงนี่คือตำแหน่งตั้งโต๊ะ
รอยมันมีรอยที่พื้น
มีรอยที่พื้นให้เห็นเป็นรูปโต๊ะได้เลยเขาก็ตั้งโต๊ะกันอยู่ตรงนี้ประกอบกับชาวบ้านในพื้นที่เขาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าต่อวันหนึ่งเนี่ยบางวันเนี่ยถ้ามันพีคๆช่วงพีคๆอาจจะแตะห้าร้อยคนเลยนะฮะ
อืม
ที่มารวมอยู่ในโกดังแห่งนี้เพื่อเล่นแล้วก็ยี่สิบสี่ชั่วโมงเล่นทุกวัน
อืม
แหม่มันช่างแตกต่างจากสิ่งที่ท่าน แถลงนะฮะก็เลยกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์เมื่อวานนี้
ค่ะ